สวัสดีครับ ผมนายทวีสิทธิ์วงศ์ฤทธิ์เดชากิจ แอดมินของห้องชมรมหาอายุพระใน Facebook วันนี้ซึ่งปกติเราได้ทำการตรวจสอบพระหรือวัตถุโบราณต่างๆด้วยระบบคาร์บอนกัมมันตรังสี หรือที่เราเรียกกันอย่างทั่วไปก็คือระบบการตรวจหาค่าอายุครึ่งชีวิตของ C14 นะซึ่งการตัดสินอันนั้นด้วยวิธีการหาค่ารังสีนั้นจะเป็นการยุติข้อกังขาหรือข้อสงสัยทั้งหมดทั้งปวง ในการที่จะบอกว่าพระหรือวัตถุนั้นอายุเท่าไหร่ แต่สำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องตรวจวัดรังสี ผมได้พยายามที่จะหาวิธีต่างๆที่จะให้ได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นด้วยกล้องธรรมดา ด้วยกล้องขยายผ่านโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสามารถขยายได้มาจนถึง 400 เท่า และตอนปัจจุบันหน้าภาพนี้เป็นการจับภาพวิดีโอ ซึ่งขยายขึ้นมาได้ถึง 1,000 เท่า ซึ่งกล้องขยาย 1,000 เท่าใครอยากได้ก็ลองไปค้นหาใน Google หรือในแหล่งค้นหาต่างๆเรามาดูเนื้อหาของพระที่การขยายด้วยกล้องที่ขยายขึ้นมามากมายได้ถึง 1,000 เท่า ซึ่งสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยเห็นในกล้องระดับ 10x ก็คือคราบเหล่านี้ ซึ่งการขยายหรือว่าขยายขึ้นมาได้มากอย่างพอเพียงในระดับเบื้องต้น เราจะเห็นมวลสารต่างๆไหมครับ ในภาพนี้เราจะเห็นทั้งสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเม็ดข้าว เป็นน้ำมันตังอิ้ว คราบมวลสาร คราบปูน แล้วก็คราบพวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นเม็ดข้าว เม็ดกล้วย เม็ดปูน เม็ดเปลือกหอยนะครับ ในภาพนี้จะมองเห็นกันแทบทั้งหมด ซึ่งรายละเอียดถ้าอยากจะรู้มากกว่านี้ มีแต่มาพบผม ได้ตามรายละเอียดที่อยู่ในที่ชมรมหาอายุพระนะถึงจะบอกให้ว่าสิ่งต่างๆที่ท่านมองเห็นเหล่านี้เนี่ยมีอะไรบ้างตรงไหนคืออะไรยังไงแบบไหน แต่นี่ก็คือถ้าท่านมีกล้องขยายระดับพันเท่าอยู่แล้ว หรือมากกว่า หรือน้อยกว่า ซึ่งสามารถเป็นที่มีกำลังขยายสูงๆ ลองหาเอาเนื้อพระอันนั้นมาเทียบเคียงกันครับ เพราะพระองค์นี้ ได้ผ่านการหาอายุ ด้วยระบบคาร์บอนกัมมันตรังสีมาแล้วมีอายุมากกว่า146ปี นะครับเนื้อหาต่างๆ ทั้งหลุมหลุดหลุม แล้วก็มวลสารต่างๆที่อยู่บนผิวพระ ทางการหดตัวของเนื้อพระ ทั้งปูนเปลือกหอยทั้งสองแบบ ปูนเปลือกหอยทั้งแบบใสที่ตรงกลางเม็ดพระ ตรงกลางนะครับที่เคยในอดีตเรียกกันว่าเม็ดพระธาตุ หรือจุดเล็กๆต่างๆขาวๆใสๆที่เห็นอยู่ สิ่งเหล่านั้นเราสันนิษฐานว่าเป็นเม็ดข้าวแล้วก็เป็นปูนเปลือกหอย ในสองรูปแบบ คือแบบที่ด้านใส กับแบบ ที่เป็นปูนเปลือกหอย ที่เคยเรียกกันว่าผงพุทธคุณ ชิ้นส่วนมวลสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่เขาเรียกกันว่าเป็นมวลสารที่ผ่านการเผาของเศษไม้ ค่อยๆดูกันไปครับนี่คือรายละเอียดของเนื้อพระต่างๆที่ปรากฏ ให้เห็นบนผิวพระ นะครับคราบต่างๆที่ปรากฏขึ้นมาจะเป็นเนื้อเดียวกับพระ สิ่งที่งอกออกมาก็งอกออกมาจากในองค์พระ เหล่านี้เป็นองค์ประกอบเบื้องต้นในการดู ที่จะมาเทียบเคียง ว่าพระองค์นี้น่าจะมีอายุถึงยุคหรือไม่ถ้า มวลสารต่างๆที่มองเห็น มีความคล้ายหรือมีความเหมือนในรูปแบบที่ท่านมองเห็นนี้ โอกาสพระองค์นั้นก็มีโอกาสถึงยุคได้การตัดสินทั้งหมดสามารถตัดสินได้ด้วยการเข้าตรวจหาค่ารังสีที่เหลืออยู่ ซึ่งตรงนั้นสามารถจะบอกได้อย่างชัดเจนว่าพระองค์นั้นอายุเท่าไหร่ อันนี้ตรงนี้เป็นด้านหน้าพระนะครับต่อไปเราจะ มาเข้า ดูด้านหลังพระ นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนด้านหลัง ขององค์พระองค์เดียวกัน นะครับเนื้อหาทั้งด้านหน้าด้านหลัง จะต้องมีความเหมือนกันในแบบที่ท่านมองเห็นนี้ นะคราบต่างๆที่ปรากฏขึ้นบนผิวพระ จะต้องอยู่ซึมออกมาขยายออกมาจากเนื้อพระเลยไม่ใช่ว่า มาเป็นโปะเข้าไปตกแต่งเข้าภายหลังหรือผ่านการแช่น้ำมา พระสมเด็จวัดระฆังจะต้องมีความฉ่ำในตัวทุกองค์ นะจะ เห็นตรงกลางนะครับที่เป็นเม็ดแวบๆนะเป็นเม็ดโลหะ ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ให้มองเห็นได้ ความยับยุบย่นการหดตัวของเนื้อพระ สิ่งเหล่านี้จะเรียกว่าเป็นธรรมชาติซึ่งไม่ต้องมาปรุงแต่งโดยการปัจจุบันซึ่งได้มีพระ ได้ทำเลียนแบบโดยการผ่านกรรมวิธีทั้งแช่น้ำแช่สารเคมี หรือทำยังไงก็ได้ให้ตามองตาเปล่าแล้ว มองเห็นว่าเป็นพระเก่า พระองค์นี้เป็นพระที่ไม่เคยผ่านการสวมใส่ คราบต่างๆที่ปรากฏบนผิวยังชัดเจนอยู่ ซึ่งในอนาคตถ้าพระองค์นี้ผ่านการใส่แล้วผิวพระจะต้องเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นสะอาดขึ้น สิ่งต่างๆจะมีบางอย่างก็เพิ่มขึ้นบางอย่างก็หายไป ค่อยๆพิจารณาตามดูนะครับ พื้นผิวของพระทั้งด้านหน้าด้านหลังจะมีส่วนเหมือนกันแทบทั้งองค์ ไม่มีความลักลั่น แตกต่างกัน นะท่านที่ใดที่สนใจ อันดับแรกสามารถไปดูได้ที่ Facebook ของข้าพเจ้า ชื่อของนายทวีสิทธิ์วงศ์ฤทธิ์เดชกิจซึ่งเป็นภาษาอังกฤษหรือวิธีง่ายๆก็คือเข้าไปดูที่ ชมรมหาอายุพระซึ่งลงข้อมูลต่างๆไว้เป็นจำนวนมาก ถ้าต้องการติดต่อโดยตรงสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 094-349-5557 การจะมาหากรุณาโทรนัดก่อนทุกครั้ง มีอะไรโทรมาคุยกันได้ครับสวัสดี